สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับกิจกรรมอันหนึ่งนะครับของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งเขาจะแจกกระปุกออมสินเนี่ยในวันออมแห่งชาติ ทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนในการรับเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับการแจกกระปุกออมสินนะครับผมท่านเนี่ยจะต้องจองคิวก่อนนะครับ โดยนะครับทำการจองคิวเนี่ยได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ผ่าน สอง ช่องทางนะครับ ก็คือ หนึ่ง ผ่านทาง ไลน์ Official นะครับ หรือผ่านทางเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ เมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ผมจะเห็นหน้าแรกเลยนะครับ ผมว่าลงทะเบียนจองคิวนะครับ ให้คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ อ่า ก็บอกว่าเป็นการเป็นกิจกรรมนะครับ ลงทะเบียนจองคิวฝากเงินนะครับ เนื่องในวันออมแห่งชาตินะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ คุณจะเห็นนะครับ ปุ่มลงทะเบียนจองคิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ให้กดเข้าไปได้เลยนะฮะ ทีนี้มาดูรายละเอียดและหลักเกณฑ์กันมากนะครับ ทำการจองคิวเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนะผ่าน สอง ช่องทางนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือผ่านทาง ไลน์ Official แล้วก็เว็บไซต์นะฮะผม หนึ่ง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สามารถจองได้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ ผู้ที่ทำการจองสิทธิ์นะครับ ต้องเลือกสาขาและวันที่จองสิทธิ์นะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สอง พฤศจิกายนนะครับ โดยนะครับ ผู้จองสิทธิ์นะครับ จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากลงทะเบียนจองสิทธิ์สำเร็จนะครับ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินนะครับผู้จองสิทธิ์นะครับ สามารถใช้ภาพถ่ายหน้าจอนะครับ ในการจองสิทธิ์สำเร็จเนี่ยเป็นหลักฐานในการฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินได้นะฮะ อีกทั้งนะครับยังสามารถตรวจสอบการจองคิวได้ผ่านทางเว็บไซต์ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ การฝากเงินนะครับผมก็คือจองคิวเนี่ยพอถึงวันที่นัดเข้าไปนะครับ สามารถที่จะฝากเงินได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สอง พฤศจิกายนนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือตามที่เราระบุไปตอนที่ขั้นตอนจองนะครับ โดยนะครับสามารถที่จะฝากนะครับได้ที่ธนาคารนะครับ หรือว่าเครื่องรับเงินฝากนะครับ หรือแอปพลิเคชัน MyMo นะครับผม โดยนะครับผู้ฝากนะครับจะต้องแสดง เอส เอ็ม เอส นะครับยืนยันการจองนะครับ หรือภาพถ่ายหน้าจอการจองสิทธิ์สำเร็จนะครับ ก่อนการฝากเงินเพื่อรับกระปุกออมสินนะครับ โดยผู้ฝากนะครับจะต้องมีชื่อสกุลตรงกับผู้ลงทะเบียนจองสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ส่วนขั้นต่ำในการฝากนะครับ เพื่อจะรับกระปุกออมสินนะครับ หรือว่าคุณจะไปเปิดบัญชีใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีบัญชีของออมสินนะครับ ก็คือต้องฝากเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับผมถึงจะได้ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เมื่อเข้าใจเงื่อนไขทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ให้เลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นว่า ข้อตกลงและเงื่อนไขอยู่นะครับผมตรงนี้ก็ถ้าอ่านเรียบร้อยนะครับ ก็ตกลงคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะติ๊กถูกขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ยืนยันตามข้อตกลงนะครับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่สองครั้งนะครับ ผมเพื่อยืนยันว่าเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องนะครับ ผมเหมือนกันนะเพื่อรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ยืนยันการจองคิวนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยกดปุ่มถัดไปได้เลย หลังจากกดปุ่มถัดไปนะครับ ก็ให้เลือกวันนะครับที่ต้องการฝากเงินนะครับ ก็เลือกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สอง พฤศจิกายนนะครับผม หลังนั้นเนี่ยเลือกจังหวัดนะครับที่คุณเนี่ยต้องการที่จะไปฝากนะครับ แล้วก็สาขานะฮะที่ใกล้บ้านท่านนะครับ แล้วก็หลังนั้นเนี่ยใส่รหัสยืนยันนะครับ ใส่รหัสตรงนี้นะครับ รหัสของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ให้ใส่ลงไปที่รหัสที่ท่านเห็นนะฮะตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยกดปุ่มลงทะเบียนนะครับ แค่นี้ก็เป็นการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมว่าท่านเนี่ยจองคิวสำเร็จหรือเปล่านะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ